สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้อัดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้อัดวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับนะ ก็จะบอกกล่าวกันเล็กน้อยนะครับ บอกว่าคลิปเนี้ยหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ผมจะมีเวลาตอบคอมเมนต์ในช่องนะครับ ในช่องครับ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สัก สามทุ่มนิดๆนะครับนะ สามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มครับ ก็หลังจากนั้นระบบสัญญาณของผมก็จะตัดขาดหายไปชวับนะครับ ก็ผมจะไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยครับนะครับ ก็หายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ หายไป ห้า วันนะครับเนาะ ก็จะไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ในช่องนะครับ จะกลับมาอีกทีก็วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับนี่ครับ มาวันจันทร์ที่ หนึ่ง สิงหานะครับ หลังจากทำงานกลับมา หนึ่ง สิงหาก็จะมาตอบคอมเมนต์ในช่องก็ช่วงค่ำๆนะครับ ก็มาบอกกล่าวกันไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวสงสัยว่าเฮ้ยหายไปไหน ทำไมไม่มานะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็จะบอกล่วงหน้าว่า อ่า นี่นะครับก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เมื่อวานเนาะ เมื่อวาน เมื่อวานยังไงวะ วันที่วันที่ ยี่สิบสอง อ่ะ ก็คลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นี่ว่าเนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เมื่อวานนะครับคลิป The King Yellow ก็ลงไปก็ยังตอบคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนคลิปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า นะครับ สองวันนี้ก็คือว่า ก็เป็นรีวิวตัวละครอีกสองตัวเนาะ ก็จะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือไปต่างจังหวัดนะครับ หายไปนะครับ ไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวสงสัยว่าเฮ้ยหายไปไหนทำไมไม่มาตอบคอมเมนต์นะครับ อุตส่าห์คลิปลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เฮ้ยอยากรู้จะข้อมูลจังเลยเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ ลงที่ ยี่สิบเก้า เฮ้ยข้อมูลตัวละครตัวนั้นตัวนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมพี่น่าใช้ไหมไม่ตอบอะไรว่าหายไปไหนนะก็ก็ถ้าดูคลิปนี้ก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้ไม่เห็นคลิปนี้นะครับ ไปเห็นคลิปรีวิวเลย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะก็ฝากคนที่ที่เห็นคลิปนี้นะครับ ไปบอกคนที่เขาคอมเมนต์ใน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 คลิปอีกสองคลิปข้างหน้าด้วยนะครับ ว่าไม่อยู่นะครับ <laughs> เออก็ทำธุระต่างจังหวัดนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ห้าวันนะกลับมาเจออีกทีวันที่หนึ่งค่ำๆเลยครับ มืดๆเลยครับนะ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเรียกว่าฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็รู้สึกมีอาการเจ็บคอไม่รู้ว่าเจ็บคออากาศเปลี่ยน เจ็บคอเป็นหวัดหรือเจ็บคอเออโควิดว่านะครับ อะไรก็ได้ขอไม่ใช่โควิด คือโควิดไม่น่ากลัวมันไม่ป่วยไม่ไม่ตายครับแต่มันมันน่ากลัวตรงเสียเวลาโควิดเพราะว่า เราจะไปไหนไม่ค่อยได้เลยนะครับ ป่วยทีก็ต้องกักตัวอย่างน้อยก็สิบวันเนี่ยมันไปไหนไม่ได้นะไม่เจอใครไม่ได้มันมัน มันน่าเบื่อตรงนี้นะครับนะ ส่วนพวกไข้หวงไข้หวัดพวกนี้มันมันถึงแม้มันจะมันจะสาหัสมันหนักมันจะหนักกว่าแต่ว่า มันแป๊บเดียวหายอ่ะสามสี่วันหายห้าวันหายก็ได้ห้าวันหายแล้วก็สามารถไปไหนได้แล้วนะครับแต่โควิดเนี่ย เป็นน้อยเป็นแบบแทบไม่มีอาการเลยครับแต่มันไปไหนไม่ได้ครับนะเพราะถ้าเราไปก็จะเป็นการแพร่เชื้อให้คนอื่น ก็จะเรียกว่ากลายเป็นเราไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะครับทำไม่ดีกับคนอื่นมันก็ไม่ดีนะครับนะ นี่คุยเรื่องอะไรเนี่ยไปไหนกันเนี่ยนะครับ อ่ะ ก่อนนี้ครับวันที่ยี่สิบสองนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ลุ้นลุ้นฝนจะตกไหมเพราะถ้าฝนตกก็จะไม่ไม่ได้อัดคลิปตรงนี้นะครับก็แต่ก็โอเคฝนไม่ตกก็ได้อัดคลิปตรงนี้นะครับ อัดวันที่ยี่สิบสองนะครับอัดวันที่ยี่สิบสองคลิปลงวันที่ยี่สิบหกนะครับนะอย่างที่บอก คลิปลงยี่สิบหกเนี่ยใต้คลิปเนี่ยวันเนี้ย วันเนี้ยหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยจนถึงสามทุ่มเนี่ยสามทุ่มครึ่งครับครึ่งเกินอ่ะยังตอบเม้นได้รีบเม้นนะรีบเม้นจะได้รีบตอบนะครับ หลังสามหลังสามทุ่มครึ่งไปอาจจะไม่ได้ตอบกันแล้วนะครับ <laughs> อืม ก็มาคุยอะไรกันดีแล้วครับตอนนี้ก็ ก็จะจริงๆจริงๆใจจริงก็จะมาบอกแค่ว่าเออเนี่ยผม ยี่สิบเจ็ดถึงสิบเอ็ดไม่อยู่นะใจจริงจะมาบอกแค่นี้ครับแต่ว่า ก็เวลาเหลือครับอยากให้มันถึงสิบนาทีคุยอะไรดีนะครับ คุยอะไรดีคุยอะไรดีคุยอะไรดีนะครับอ่ะ ก็ คุยถึงเรื่องเกมความโลภ Summoner ก็แล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้มันกลับมา อ่ามีอัปเดตใช่ไหมก็ทำให้มีรีวิวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดนะครับอืมนะ ล่าสุดนะครับ อ่ะล่าสุดนะครับเปิดปึ๊บปึ๊บ ล่าสุดมันเพิ่งอัปเดตไปนะครับนะไหนๆก็ไหนๆเวลาเหลือนะครับก็อยากให้มาถึง สิบนาทีเนาะแอบ ล่าสุดนะครับนี่ครับอัปเดตอัปเดตล่าสุดวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้นะครับอัปเดต สิ่งที่แปลกไปของเกมนี้นะครับหลังจากอัปเดตนะครับพยายามหาครับว่ามันอัปเดตอะไรวะ คือหลังๆมาหลอนครับหลอนเพราะว่า หลังจากที่ มันอัปเดตเสร็จปุ๊บแล้วมันมันมัน มันทำผมหลอนก็คือมันมันเพิ่มมันเพิ่มขานู่นมันลดขานี่ไปเรื่อยเปื่อยจนผมงงว่าเฮ้ยอัปเดตรอบนี้มันอัปเดตอะไรวะก็พยายามหาอยู่นะ จนมาเจออยู่อย่างหนึ่งว่า ไอ้เจ้าด่านนี้ครับ ไอ้ด่านนี้ ด่านนี้ครับ บอสที่ไม่ตาย มันดันตายเฉยเลย นะครับอ่ะเวลาเหลือเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับนะ อ่ะ ไอ้บอสที่ไม่ตายมันดันตายซะอย่างนั้น มาดูครับว่ามันตายยังไงตายจริงไหมนะครับนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เอาเป็น ซุด อืมอ่ะนะครับ ก็จำได้ไหมไอ้ด่านเนี่ยมันมีบอสตัวสุดท้ายที่มันไม่ตายทำยังไงมันก็ไม่ตายมันจะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราทำ damage นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเลือก choice อาวุธสามอันเพื่อฆ่ามันนะครับแต่เราเนี่ยมันตาย จนแบบฮะอะไรวะนะครับนะ ก็มาดูกันว่ามันตายยังไงของมันนะครับ ทำไมมันถึงตายก็ไม่รู้งงนะครับอ่ะก็ ระหว่างนี้ก็ลงแค่นี้แหละครับเดี๋ยวจะล้างล้างกระดาน ล้างกระดานเข้าไปหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว อามาเทระสึลงเพื่อไปดูว่า มันหายไปไหนทำไมมันถึงตายนะครับ เออ อ่ะโอเคก็เราก็เอาเจ้าอามาเทลงเหมือนเดิมครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าเกมมันอัปเดตอะไรมามันมันไม่บอกเราว่ามันอัปเดตอะไรจนแบบเออใช่หรือเปล่าวะมันบั๊กอีกหรือเปล่าวะนะครับ ก็มาให้ดูครับความงงงมึนๆนะครับ ผมว่าน่าจะบั๊กอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะอ่ะ ก็ เอาไปแค่นี้ก็พอนะครับนะ พอเหลือเฟือนะครับ ผ่านมาไม่ทันหรอกนะครับ เดี๋ยวพอบอสโผล่มาผมจะเปิดเป็น อันนี้บอสตัวไหนบอสตัวแรกใช่ไหมปื้มผ่านไปหายไปครับหายไปนะครับ เดี๋ยวบอสตัวสองจะโผล่มาดูนะจะเป็นยังไง โดนฟันทีเดียวหายครับระเบิดตายตรงนู้นเลยครับ งงมากอะงงมากเห็นตอนแรกอะไรวะเนี่ย ฟันมันชั่วอ่ะเห็นไหมระเบิดละตายละ ก็เลยงงว่าฮะ อะไรวะนะครับ ก็คือกลายเป็นว่า ด่านนี้กลายเป็นว่าบอสตายตายได้โดยที่เราจะได้ damage เอ่อไม่ได้เยอะอลังการเวอร์เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะผมเคยทำได้ระดับถึงเป็นเป็นล้านล้านอะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักแสนล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าเอาถ้าทำเท่าที่ไหวนะ เออเพราะมันฟันทีมันหายไปเลยไงครับนี่เท่าไหร่อันนี้ก็สามหมื่นกว่าล้านใช่ไหมเนี่ย งง งงครับว่าเฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะ ทำไมอยู่ดีๆมันมันถึงตาย ตายแบบงงๆ นะครับไม่เข้าใจนะครับอืม มันหายไปไหนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าตกลงเกมมันมันอัปเดตเพราะว่ามัน มันพลาดหรือมันตั้งใจนะครับอันนี้ยังสงสัยอยู่เหมือนกันมันพลาดหรือตั้งใจนะครับ ส่วนไอ้พวกเอลเมลบ็อกนี่ถ้าเกิดว่าลองใครลองเข้าไปดูนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้รับหินหินแดงก็ได้นะครับแต่ผมรับหมดแล้วนะครับเนาะ ส่วนตอนนี้ผมพยายามมองหาอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่มีภาษาไทยเข้ามาวะ มันก็ยังไม่มีนะครับนะยังไม่มีสักทีนะครับถ้ามีเข้ามาน่าจะดีนะน่าจะดีนะครับอ่ะ ก็นี่แหละครับก็ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปรอดู รีวิวตัวละครอีกสองตัวนะครับตรงตัวละครใหม่สองตัวนะก็จะรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ส่วน เรื่องของหิน หินพวกนี้นะครับ หินพวกนี้นะครับ หินพวกนี้เดี๋ยวก็จะมี รีวิวให้แน่นอนครับ แน่นอนจะมีรีวิวให้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็สะสมมาพอสมควรแล้วล่ะ ก็เรียกว่ามีข้อมูลแล้วล่ะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดีไม่ดีอัดคลิปตรงนี้เสร็จ อัดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องหินต่อเลยนะครับ <laughs> บอกให้รู้ไว้นะครับนะ ไหนๆก็ไหนๆเวลาว่างมีครับ ก็จะทำเรื่องคลิปต่อเลย ส่วนไอ้เจ้าด่านนี้ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวแน่นอนครับ เพราะว่า มันก็ต้องมีเงื่อนไขพิเศษของมันนะเออนะครับ ผมก็เล่นในสูงสุดถึงด่านที่แค่หกสิบแปดเท่านั้นนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับ ตันครับ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนึกไม่ออก อ๋ออ๋อนึกออก นึกออก นึกออกนะครับ แต่ว่า จะต้องใช้หิน ต้องใช้หิน หิน เอ่อ จริงๆแล้วมันเรียกว่าเครื่องราง ไม่ใช่ว่าหิน แต่แต่เรา แต่เรามองมันเป็นหินใช่ไหมเออ เนี่ยนะ อ่ะ เนี่ย เรามองมันเป็นหินนะ แต่จริงมันเป็นเครื่องรางเห็นไหม C H A I charms เนี่ย แปลว่าอะไรไม่รู้ อ่านออกเสียงไม่ถูกนะ ออกเสียงไม่ไม่ต้องฟังผมนะ ออกเสียงผม ออกเสียงไม่ถูกหรอก แต่ว่าออกเสียงว่าเป็นชาม มันแปลว่าเครื่องรางอะไรแบบนี้นะครับเนาะ อืม อุ้ย ก็เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะมีรีวิว หิน แล้วก็รีวิวด่านอีก ก็ดีไม่ดีก็จะทำมัน วันนี้แหละ ถ้าทำได้นะครับ เนี่ย เพราะเวลายังพอมี เพราะว่ายังไม่สามทุ่มนะครับนะ อาจจะทำวันนี้ก็ได้ บอกไม่ได้ ว่าแต่ตอนนี้มันสิบนาทีหรือยังเนี่ย อยากรู้มากเลย <laughs> เพราะถ้าผมผมอยากจะตัดคลิปตรงสิบนาทีไง มันมันมันสวยไง มันสวยสิบนาทีนะอ่ะก็โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ก็คือว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถึงสิบเอ็ดไม่อยู่นะครับ ไม่สามารถมาตอบคอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงใครมา คอมเมนต์ในคลิปหลังจากวันที่ยี่สิบหกไปแล้วนะครับ ก็คือ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้หยุดตอบนะครับ จะมาตอบอีกทีก็วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสิงหาตอนค่ำๆเลยนะครับ ก็จะมาตอบให้นะครับเนาะ ส่วนใครถ้าเกิดว่าใจดีเห็นแบบว่าใครมีคำถามแปลกๆ สามารถตอบได้นะครับ ใครใจดีก็ฝากตอบให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งยังไงผมอาจจะมา ตอบซ้ำอีกทีเพื่อให้ความมั่นใจสำหรับคนที่ถามนะครับ อ่ะก็โอเค ผมว่าน่าจะถึงแล้วล่ะนะสิบนาทีนะ เดาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวยังไง หลังจากคลิปนี้เจอกันใหม่วันที่หนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ